คะหนูทำ Reels แต่ผู้ติดตามน้อยมากค่ะทำไงดีคะ
โอ้นึกว่าอะไรก็จ่าย Meta Verify ไปดิเดือนละ200กว่าบาทเนี่ยเดี๋ยวมันเปิดการมองเห็นคนก็ตามเยอะเอง
แต่หนูไม่มีตังค์เนี่ย
ก็ใช้เทคนิคของ Zensei สิได้ทั้งยอดวิวได้ทั้งผู้ติดตามแถมได้เงินอีกอยากรู้วิธีไหมไปดูกัน Go ใช้แอปนี้เลยนะดูยิ่งพอเข้าไปในแอปใช่ไหมมันจะมีคลิปพวกนี้มาใช้โพสต์ในเฟซของเราเนี่ยอย่างคลิปนี้นะดูตัวอย่างนะเนี่ยคลิปตลกอย่างเงี้ยใครก็ดูใครก็ชอบมันก็เหมือนเราแนะนำให้เขาเนี่ยได้ดูคอนเทนต์ที่ดีๆไงหรือไม่ก็ใช้คลิปพวกนี้ก็ได้คลิปรีวิวสินค้าคนชอบดูนอกจากจะได้ยอดวิวได้เงินจากรีวิวแล้วเนี่ยยังสามารถกินค่าคอมมิชชั่นจาก Shopee และ Lazada ด้วยแถมกินค่าคอมจาก Amazon ได้อีกได้ตั้ง3เท่า
ใช้คลิปจาก TikTok จีน มันจะได้ผลจริงๆเหรอคะ
งั้นเดี๋ยวไปดูหลักฐานกันดูลูกศิษย์ที่เรียนกับ Zensei นะพอโพสต์ไปแล้วนะการเข้าถึงโพสต์เนี่ย 3.2 ล้านจำนวนผู้ติดตามเพิ่ม 4.9 พันเกือบ 5,000 คนเท่ากับว่าเติบโต 3,000 กว่าเปอร์เซ็นต์ในเวลาแค่1สัปดาห์ยังไม่พอคลิปจีนที่ใช้นะเอาไปหาในหน้า TikTok ก็ได้นี่เห็นไหม7วัน 12,000 นี่ก็มีอีก7วันหมื่นกว่าเนี่ยนี่ก็ได้ 6,000 กว่าเนี่ย7วันได้ 27,000
สอนหน่อยสอนหน่อยสอนหน่อย
โอเค เดี๋ยวสอนให้ตอนนี้กำลังเปิดรับนักเรียนรุ่นสุดท้ายแล้วนะถ้าใครสนใจก็มาเรียนด้วยกัน